ครับก็สวัสดีพี่ๆ member กันด้วยนะครับวันนี้ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับก็กลับมาอัปเดตแผนการเทรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตหวยนะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยวันที่ 16 มาอัปเดตหวยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็อัปเดตแผนการเทรดเราเหมือนเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะติดตามกันใกล้ชิดสักนิดนึง ก็จะมาทำแผนการเทรดกันให้บ่อยๆเพราะต้องบอกว่าตลาดยังอยู่ในแผน ที่เราได้คาดการณ์กันเอาไว้นะครับก็คือยังอยู่ในจังหวะที่เราจะต้องเล่นแหละ นะครับเอาง่ายๆเลยมันไม่ใช่ช่วงพักฐานเพราะว่าโดยรวมนะครับถ้าจำกันได้ติดตามกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับพี่ๆ member อยู่ในกลุ่มน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ภาพหลักเลยของ day คือลงอยู่เพราะนั้น เมื่อไหร่ที่โครงสร้างมันไปทางลง เราก็จะสู้เราก็จะเล่นเราก็จะหาจังหวะเข้าไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้สั้นไม้1ชั่วโมงไม้15นาที ไม้4ชั่วโมงก็จะหาจังหวะเล่นในฝั่ง short ไปด้วยนะครับเพราะมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะลงได้ต่อเนื่อง นะครับเอาเป็นว่าเป็นช่วงเงินของเราแล้วกันช่วงทำเงินของเรานะครับอ่ะมาก็เข้าเรื่องกันดีกว่าครับส่วนใครที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับยังไงหากสนใจรับชมแผนการเทรด ภาพเสียงต้นฉบับนะครับท่านสามารถแอดไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับนะอ่ะไปตามดูดีกว่าครับก็หลังจากที่อย่างที่บอกครับเราตามดูหาจังหวะเนี่ยจังหวะกลับตัวเมื่อวานนะครับถ้าเกิดจำคลิปเมื่อวานกันได้เราหาจุดกลับตัวจาก4ชั่วโมง เมื่อวานนี้ที่บริเวณแถวแถวสักประมาณ 3,370 ใช่ไหม เมื่อวานเราให้รอจังหวะสัญญาณกลับตัวตรงนี้ ซึ่งก็ได้เก็บของกันมาด้วยนะครับได้เก็บของจังหวะ short กันลงมาด้วยซึ่งตอนนี้เองก็อย่างที่บอกครับก็ยังอยู่ในแผนก็คือสามารถกลับตัวได้ที่ต้านที่เรามองนะครับทีนี้ลงมาแล้วอ่ะราคาลงมาละมาตามจังหวะของเราละเป้าแรกของเรา 3,330 แล้วเอายังไงต่อ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังรอดูอยู่ยังไม่ชัดเจนมากนะครับยังไม่ชัดเจนมากว่าราคาจะลงแบบแข็งแรงเลยในลักษณะแบบนี้ถ้าแข็งแรงเลยแบบนี้ราคามีโอกาสจะลงลึก นะครับราคามีโอกาสจะลงลึกผมลืมแก้ฟิโบนัชชีให้ผมขอแก้ฟิโบนัชชีให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ดูจังหวะว่าถ้าราคาจะโยนลงไปต่อเลยนะครับ อ่ะขอตีกับชั่วโมงแล้วกันนะครับขอตีกับชั่วโมงถ้าราคาจะลงแข็งแรงเลยนะครับ ลงแบบแข็งแรงเลย ราคาจะติดแค่นี้และไปเอาเป้าไกล นะครับเป้าไกลมีเท่าไหร่นี่ครับนี่คือเป้าไกลครับถ้าพูดถึงเป้าไกลคือนี่ครับ นี่คือเป้าไกลของเรา มีโอกาสถ้าติดแค่นี้เลยนะครับถ้าราคาติดยกไม่เกิน 3,340 เราจะลุ้นเป้าไกลเลย ทีนี้การไปก็การไปแบบแข็งแรงเลยระวังพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่สามารถขึ้นยืนเหนือ 3,340 ได้และเกิดสัญญาณกลับตัวเร็ว นั่นหมายความว่าราคาจะเข้าอยู่ในโหมดของการเป็น strong trend การเกิด strong trend นิสัยเป็นแบบนี้ครับนิสัยเป็นแบบนี้ครับจะต้องเกาะและขึ้นรถเร็วๆจะต้อง ใช้ภาพเล็กๆในการไล่ราคาไม่ว่าจะเป็น5นาที15นาทีเพราะจังหวะจะไปแบบ แป๊บเดียวถึงเลยสมมุติถ้ามาได้ก็จะมาแบบนี้เลยครับ แบบนี้ อันนี้คือกรณี ที่ราคาพักฐานน้อย ผมหย่อนให้หน่อยหย่อนให้ถึงตรงนี้ครับ ที่บริเวณ นี้ครับ ถ้าไม่เกินตรงนี้ สู้เป้าไก่ลุ้นเป้าไก่ลุ้นวิ่งแรงได้ นะครับลุ้นวิ่งแรงได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าไม่หลุด40ยิ่งถ้าไม่หลุด40มองว่ามีเปอร์เซ็นต์มาก ที่จะไปเร็ว อันนี้ระวังไว้ นะครับอันนี้ระวังไว้ แต่ก็ต้องรอดูครับว่าจังหวะกลับตัวจะเข้ามาหรือไม่นะเพราะนั้นใครที่คิดจะบายอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่เป็นชาวสวนไม่ได้ผิดหรอกครับที่ท่านจะไปเล่นฝั่งซื้อไม่ได้ผิดครับ ไม่ได้ผิด แต่ ผมมันเป็นสาย follow trend ก็คือเอาเทรนเป็นหลัก นะเอาเทรนเป็นหลักเพราะนั้นโครงสร้างใหญ่ ในจังหวะขานี้มันก็กลับแล้วถูกป่ะจังหวะตรงนี้ก็กลับมาแล้ว นะตอนนี้ราคาเล่นกับคลื่นนี้ก็ยังเล่นอยู่ เพราะนั้นโอกาสที่ท่านเข้าไปซื้อแล้วโดนลากมี นะครับโอกาสที่ท่านจะเข้าไปซื้อแล้วโดนลากมีอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ นะแต่อย่างที่ผมบอกครับการพักฐานชุดนี้ผมยังไม่มั่นใจมากว่าจะติดแค่นี้ หรือราคาจะโยนขึ้นมาสูงถึงบริเวณนี้ เพราะอะไรครับอันนี้มันเป็นขาแรกที่เริ่มเดิน นะครับมันเป็นขาที่เริ่มเดิน เพราะนั้นราคายังไม่เผยตัวออกมาชัดเจนว่าจะเป็นแค่ sideway ก็คือพักสูง นะครับถ้าราคาพักสูงจะเข้าอยู่ในโหมดของ sideway down นะครับการเป็น sideway down เราจะเอาเป้าไม่ไกลครับจะเล่นเป้าแค่นี้ครับ นี่คือกรณีของการพักสูง แต่ถ้าเกิดว่าพักไม่เกินนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีแนวเนี้ยห้ามเกินนะ ถ้าไม่เกินตรงนี้ เราลุ้นเป้าไกลได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดพักสูงมากๆ อันนี้จะเข้ามาเป็นโหมดของ sideway down ก็คือราคายังลงแหละ ยังลงแต่ยังลงไม่แรง พฤติกรรมจะต่างกัน ถ้าพักสูงราคาจะไปน้อย เพราะนั้นถ้าเกิดขึ้นมาสูงๆตรงนี้ ถามว่ายังเล่นลงไหมยังเล่นลงครับ แต่ว่าให้รีบขายไปก่อน อาจจะเอาแนวนี้แนวนี้เป็นเป้าหนึ่ง สมมติถ้ายกสูงนะครับ ให้เป็นเป้าหนึ่ง เอาเป้าตรงนี้ สามสาม อันนี้คือกรณีถ้ายกสูงนะครับ อันนี้จะเป็นเป้าหนึ่ง เป้าสองอาจจะมาสู้ที่โลเดิมครับ3,320เป็นเป้าสอง แล้วก็เป้าสามเอาแค่นี้เลยครับ แค่3,310แค่นี้ แค่นี้เลย อันนี้คือกรณียกสูง แต่ถ้ายกไม่สูงติดแค่นี้เอาเป้าไกลนะครับลุ้นได้ถึงเป้าไกลเลย นะ อันนี้ก็ยังต้องบอกว่าผมยังไม่ชัวร์ว่าจะจบตรงไหน เพราะนั้นเหมือนเดิมครับ เมื่อไหร่ที่เห็นผมเล่นฝั่ง short ทั้งหมดตอนนี้ ใน day และ4ชั่วโมงอ่ะมันเป็นลงอยู่แล้ว เพราะนั้นเราไม่ต้องไปดูอะไรละ ยังลงอยู่ เพราะนั้นตอนนี้เดี๋ยวรอดูว่าเมื่อไหร่ที่ผมเล่นลงใน1ชั่วโมงใน15และ5นาที ถ้าผมมาเล่นชุดนี้ลงหมดเมื่อไหร่นั่นแหละครับ คือจังหวะที่เราจะอัด โอเคไหม ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะจบแค่ไหน แต่อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ไม้สั้นๆ เรามีเข้ามา buy ด้วย ถูกไหมตอนนี้ไม้สั้นเราเข้ามา buy ด้วยเพราะอะไร เพราะ15มันขึ้นครับ เราก็เล่นกับจังหวะ15ไปก่อน นะเคาะก็แก๊กแก๊กกันไปก่อน แต่เมื่อไหร่ที่บริบทมันลงหมด เราจะไล่อัด โอเคนะครับ เพราะนั้นนี่คือจะเป็นแผนการเทรดของเรา ในช่วงอาจจะวันสองวันนี้เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะคืนนี้ถ้าเกิดว่าจบเลยแค่นี้ไม่ยกสูงกว่านี้แล้วจบลงมาเลยก็อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เรื่องพวกนี้ผมตอบไม่ได้เราต้องเฝ้ารอ นะครับ เฝ้ารอแต่ความเป็นไปได้ในภาพใหญ่อย่างที่ผมบอกเรายังคงลุ้นแหละครับ เราลุ้นกันไปถึง 3,100 ยังลุ้นอยู่ แต่ว่าไอเนี้ยมันอาจจะใช้เวลา 2-3 เดือน นะครับ ก็ภาพใหญ่เรายังคงลุ้นภาพนั้นกันอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับแผนการเทรดวันนี้ ส่วนใครที่รับชมกันอยู่ช่องทางอื่นๆ Facebook YouTube TikTok นะครับ หากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับท่านสามารถแอดไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะได้รับเด่นแผนการเทรดพร้อมกับแนวทางการเทรด ต้องบอกว่ามี TPSL ทุกออเดอร์ด้วยนะครับสำหรับในกลุ่มของเรา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ในแผนการเทรดหน้า ขอบคุณครับ